มันจะได้ป่ะต้องพูดอย่างนี้ มันจะได้ให้ป่ะล่ะ โอเค มารวม เฮ้ย ขอเลยสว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 ย สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมก็วันนี้ที่จริงผมจะต้องอัดตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับผมแต่ว่าวันนี้คือ พอดีขอพักก่อนนะครับผมก็ ยังไงอะ <laughs> ไม่ได้นอนนะผมไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อตอนค่ำกลางคืนนะครับผมก็เลยแบบว่าผมนอนเย็นเมื่อวานนี้นะครับผมอันนี้คือผมเพิ่งตื่นแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับผม ก็วันนี้แน่นอนเราจะทำการฟิกการ์ดรวมนะครับผมแต่ว่า เราจะให้มาดูกันนะครับผมว่าผมอัดตอนกี่โมงนะผมตอนนี้คือผมอัดประมาณเที่ยงคืน10 นาที คือเป็นเวลาที่แบบว่าทุกคนต้องนอนกันหมดแล้วนะครับผมแต่ผมเพิ่งตื่นด้วยไงก็เลยแบบ ใช่ปะวะ <laughs> กูใช่คนปะเนี่ยนะครับผมก็เลยแบบว่าผมขอตื่นมาอัดเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผมเพชรก็อยู่เท่าเดิมนะ ที่จริงผมก็สุ่มด้วยแล้วประเด็นคือผมก็สะสมธนูของบีไฮยังรังนะครับผมตอนนี้คือผมขาดเหลือ2ใบอะแต่ว่า ไอเสื้อของกาเดลูเซียนี่คือผมยากอยู่เหมือนกันก็เลยแบบว่ารอของฟรีก็ได้ถ้าเกิดของฟรีมันมาได้แบบเยอะขนาดนั้นค่อยสุ่มทีหลังแล้วกันนะครับผมโอเคก็ตามนี้แล้วกันนะ ยังง่วงนอนอยู่เลย นี่คือผมเพิ่งตื่นนะเนี่ยจริง เพิ่งตื่นแล้วมันยังง่วงนอนอีกแบบโอ้ตายสุดยอดเลยนะครับผมโอเคก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันนี้คือจะรวมการ์ดละกัน มารวมการ์ดก็แน่นอน <laughs> รองเท้าเรามี1 2 3 4 5 6 7 8เรามีหมด8คู่ด้วยกันเดี๋ยว เราเอาสัก10คู่อ่ะจริงเราต้องการสัก10คู่ อย่างน้อยแบบเดี๋ยว8ดีเพราะว่า เราต้องเก็บรองเท้าไว้อีก4ใบด้วยกัน นะครับผมโอเคมา จะรวมก็ต่อเมื่อเราเอาของรองเท้าหรือชุด มารวมกับรองเท้าหรือชุด อย่างละใบก็แน่นอนว่าจะได้1ใน10แล้วกันฮะคือมีแรปเปอร์แจ็คสัน มีจันเจ้ามีคาเมลซิล เจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้าดาร์โอลีน อาชา ดาร์คเรน เซียลี่สควีนลิซาเบลแล้วก็การ์เดลูเซีย เดี๋ยวเราไปดู rate ไอ้นี่กันเรามาดู rate ในการรวมกันมันจะบอก rate ในการรวมอยู่นะครับผมโอเคมา เดี๋ยวไม่แสดงนี่ครับผมอัตราการสุ่ม item รู้สึกจะไอ้นี่อยู่ด้านล่างนะครับผมนี่ไงอีเวนต์แบบรวม fix นะครับผมแรปเปอร์จัสสัน 34.4% จันเจ้า 25% คาเมลเซล 24% เจ้าหญิงแข็งเกลด้า 5.56% ดาวโอลิน 0.50 โอ้ อาชา 0.30 ดาร์กเลน 0.20 เซลลี่ 0.02 สโนควีนลิซาเบล 0.01 การิลูเซีย 0.01% สุดยอด ยากอยู่นะ มันไม่ใช่ว่าไม่ยากนะแอบยากอยู่เนี่ย โอเค มารวม ชุดแรกดูดิ มันจะได้ป่ะ ต้องพูดอย่างนี้ มันจะได้ให้ป่ะล่ะ โอเค มารวม เอ้ย ขอสวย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 จันเจ้า ว่าแล้วเปิดมาก็จันเจ้า ไอคลิปที่แล้วถ้าเกิดใครได้ดูนะ ไอคลิปในการรวมก็อยากได้จันเจ้าแบบ โอ้โคตรเซ็งอะ เซ็งอยู่ ได้เลยครับผม ได้จันเจ้า เฮ้ย น่าจะเป็นจันเจ้าแล้วจริง น่าจะเริ่มเป็นจันเจ้าแล้ว โอ้โห รวมได้ โอเค คาเมเซล โอเค มารวมต่อครับ มา ไปยาวๆครับวันนี้ ไปยาวๆ จันเจ้า ขอบคุณ เฮ้ย เอาดีๆบ้างก็ได้มาโท โอ้เพิ่ง คือคนเพิ่งตื่นแล้วมันได้อย่างนี้เลยนะ โอ้โห จันเจ้า โอ้โห บ่อยมาก โอเค เจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้า อย่างน้อยก็แบบ ก็น่าเกลียดอยู่ดี น่าเกลียดอยู่ดี โอ้โห แรปเปอร์แจ็คสัน มาดูใบสุดท้ายครับผม โอ้โห คือกะว่าจะ ไม่ให้เลยใช่ไหมถามหน่อย โอ้โห จันเจ้า ขอบคุณครับ แล้วเชื่อเลย เนี่ย เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวดูนะ จันเจ้าผมว่าผมได้มาเยอะนะ คือได้เยอะแบบเยอะมากๆ เนี่ย จันเจ้า 5 ใบ โอ้โห แฟริสเตล่า คือแบบหนักโคตร โอ้โห ราชินี ตำรวจลาวีออง แบบ โอ้ my god มีแย่กว่านี้ไหม มันจะมีแย่กว่านี้ไหมนะครับผม โอเค ให้ตายสิ โอเคครับผมก็วันนี้ผมว่าน่าจะจบคลิปแล้วล่ะ ดูแล้ว น่าจะเป็นจันเจ้าแล้วนะครับผม อีเวนต์จันเจ้าปะเนี่ย โอ้ ให้ตายนะครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวส่วน 12 หาง เดี๋ยวผมจะค่อยทำ ตอน เย็น เอ้ย ตอนค่ำอ่ะ ประมาณสักเช้าๆ เดี๋ยวได้ทำนะครับผม โอเค ซึ่งคลิปนี้ผมว่าต้องขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ ฝากกดซับและฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้า ซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย